วิทยุมาคือหลายแท้น้อบ้านนี้ ลูกหลานมายามก็ซื้อมาฝากคนละเครื่องสองเครื่อง สูสิให้กูเปิดร้านขายวิทยุบ่สู ลูกหลานก็ได้ ใส่ดู เอามาเปิดเบิ่งดู คือว่ารับได้ฮอดประเทศนอกพุ้น กดปุ่มใดแน่ล่ะสู คือหลายปุ่มแท้
แฮ่งดึกแฮ่งเดา
ว้าย <laughs> แม่นอีหยังล่ะ ตกใจหมด
เดาโดนๆ เมื่อยกกดาก
ว้าย ประเทศใดล่ะสู <laughs> โอ้ย ดึกๆ เดาๆ ไปทั่วทีป ฟังประเทศไทยดีกว่า
พยากรณ์อากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกเป็นแห่งๆ
เอา ตกห่ามันจั่งใดจั่งสิแห้ง ถ้ามีฝนตกมันก็ต้องเปียกๆ ซั่นตั๊ว มันจะมาแห้งๆ จั่งใด ปิดไว้ซะก่อน
พ่อใหญ่
เออ
เจ้าเว้ากับไผเดี๋ยวนี้
เว้าผู้เดียวกูนี่แหล้ว
โอ้ย ทั้งหัวทั้งฮ้อง ข้อยก็นึกว่ามีคนมาคุยกับเจ้า
เออ บ่มีไผดอก กูก็เว้าเล่นนำวิทยุไปซั่นละ
กินละบ่น้ำสาหร่ายแดง อย่าลืมเด้อ เขาซื้อมาให้ละนะ
เออ กูบ่ลืมดอก น้ำสาหร่ายแดงของบุญมาพันดวงนั่น 089-422-3471 ส่งฮอดบ้าน จำได้อยู่ เออ เปิดฟังข่าวอีกอะนะ
อุบัติเหตุสยอง กระบะซิ่งพุ่งชนต้นไม้ สภาพพังยับเยิน
มีซุมื้อเนาะ ข่าวอุบัติเหตุก็ได้
เมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกา 15 นาที ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะตกพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง บนถนนเขตนอกเมือง กิโลเมตรที่ 15
โอ้
จึงรุดไปที่เกิดเหตุ พบรถกระบะอีซูซุบ่มีป้ายทะเบียน พลิกคว่ำสภาพพังยับเยิน พบศพนายศรีเสียชีวิตอยู่ในรถ บ่มีคู่กรณี บ่มีคนเห็นเหตุการณ์
มาเว้าเป็นตาย้านแท้
เบื้องต้นผู้ตายให้การว่า
เออ
ขณะที่ตนขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ ได้เกิดอาการวูบหลับใน เฮ็ดให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง เฮ็ดให้ตนเสียชีวิตทันที
เออ มันตายแล้วก็ยังไปปลุกมันมาถามอีกอยู่ ตายแล้วคือสิเว้าได้ ผีหลอกพร้อมแล้ว ผีหลอก โอ้ย ตัวกูแล้วบาดนี้
ใส่เสื้อลายหาเลาะคุยสาว เทิงผิวขาวและเทิงหน้าตาดี อ้ายมักเจ้าปานสาวเกาหลี อ้ายขอบายแขน ได้บ่คนงาม
ใส่เสื้อลายสมาหล่อแท้นอแต่งตัวหล่อแถมหุ่นก็ดีเบิ่งหน้าตาปานบ่าวเกาหลี
ขอบคุณครับ แม่นละ
เข้าไปใกล้เบิ่งติ
เท่บ่ป๋า
เหม็นปานแห้งตาย
ว้าย โอ้ยก็จะว่าให้ข่อยหลายเจ้าก็ได้ให้รอจักมื้อนะครับ
เออรอก็รออยู่ดอกแต่กลิ่นน่ะต้องปรับปรุง
ว้าย เฮ็ดจังได๋สั่นป๋า
เอานี่ป้าย
แม่นหยังละบาดนี่
สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง
ครับไปหาซื้อไสละบาดนี่
สั่งซื้อได้ที่บุญมาพันดวงเบอร์โทรศัพท์ 0894223471 เด้อ
ครับ
จริงๆแล้วนะตูนี่ก็หน้าตาดีเด้รอพร้อม
แม่นบ่ครับป๋า
ว้ายรอปานดาราเกาหลีพู้นแหล้ว
บ่คือไผล่ะครับป๋า
เหม็นจนกุย
ว้า โอ้ยนอเจ้าก็ได้
หาซื้อมาใส่เด้อมึงเด้อ
ห้วยได้หยังหน่อยนี่
เอาเจ้าไปยังพ่อใหญ่โน่
ก็มาตลาดคือกันนี่แล้วได้หยังหน่อยนี่มากินนั่น
โว้ยมาซื้อหมูไปลาบพอได้ทายเลี้ยวนี่นะ
ห้วยว่าจังได๋ก่อน
ซื้อหมูไปลาบพอได้เฮ็ดคลิปเลี้ยวสนุกว่า
โอ้หัวก็เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้ข่อยคือบ่เห็นเจ้าจักเทื่อสั่น
แม่นเพิ่งเฮ็ดได้2 อาทิตย์แล้วเด้หมดเงินไปหลายแล้วข่อยก็ได้
เอาคือจะว่าจังสั่นเฮ็ดเลี้ยวมันบ่ได้ลงทุนอีหยังได้ล่ะถ่ายชีวิตประจำวันเฮาซื่อๆบ่แม่นบ่
บ่ได้ลงทุนจังได๋มื้อนี้ก็หมูโลนึงแล้วนี่ เมื่อวานก็ไปหาซื้อเห็ดละโงกอยู่พุ่นตีนภูพุ่นหมดตั้ง400มื้อก่อนนี่ก็อยู่ซื่อๆว่าสิบ่ได้เฮ็ดอีหยังก็ได้ไปซื้อไก่มาตัวนึงมาแกงใส่หน่อไม้ส้มบ่ได้ถ่ายเฮ็ดเลี้ยวจากมื้อแรกมาฮอดมื้อนี้ข่อยว่าหมด 4-5,000 แล้วบ่ยังบ่ทันติดโฆษณาอยู่
เอา
กว่าสิผ่านเกณฑ์ข่อยสิบ่หมดเดือนละ 7,000 8,000 พุ่นบ่ ตั้งแต่ย้ายข้องติดโฆษณายังได้4 เหรียญนึงแหมเดี๋ยวนี้บ่ทันติดโฆษณาแต่ว่าก็ติดหนี้ร้านค้าแล้ว ฝากมาคอมเมนต์ฝากมากดไลค์มาติดตามเด้อผู้ใดก็ได้ ดาวเขามีไว้ส่งก็ส่งมาให้กันแหน่
โอ้แต่หัวก็เริ่มเฮ็ดเจ้าก็ลงทุนหลายแต่สั่นเจ้าทายอีหยังก็ได้แต่มันเป็นชีวิตประจำวันเจ้าของนั่นแหม
ว้ายคันบ่ซื้อของมาเฮ็ดมันสิได้ทายหยังซั่นหาเว้าเนาะเจ้าก็ได้แม่นอยู่แล้วเนาะผู้เจ้าหัวดีบ่ได้ลงทุนอีหยังแหม
มาอย่าไปว่าเด้ข่อยซื้อโทรศัพท์ใหม่เบิด 30,000 กว่าพุ่นบ่ทันได้ติดโฆษณาอยู่
ซื้อโทรศัพท์ใหม่หมด 30,000 กว่า
เออ
แม่มึงหนักก็ข่อยอีกบาทนี่
อย่าไปว่าเด้ตื่นขึ้นมาแล้วจะสิทายหยังจะว่าอุกอังอยู่นี่ โอ้ยมันก็ยากคือซ่าหรอวะเฮ็ดจังได๋คนจึงสิมาเบิ่งหลายๆเหรอโอ้ ยาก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 
ว้ายมันจมอีหยังเดี๋ยวนี้
เอาพญาสานี่แล้วอันเลี้ยวนี่แหละ <laughs> เฮ็ดเลี้ยวนำเขาได้เดี๋ยวนี้
โอ้ <laughs> โอ้ยเขาเฮ็ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแหละซุมื้อนี่แต่ข่อยก็ยังเฮ็ดเนาะ
เออก็จังว่าข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดนั่นละข้อยเลยอยากลองเบิ่งหั่นนะผู้ใดก็คือว่าได้เงินดีแท้
มันก็ไปเรื่อยๆหั่นแหล้วต้องเฮ็ดให้ผ่านกฎเกณฑ์เขามันจังสิได้เงินหั่น
จังว่าข้อยคุ้มอยู่นี่แล้วอย่าได้ผู้ติดตามเพิ่มแหมเขาบอกว่าให้มีปฏิสัมพันธ์ได้หมู่หลายมันจะสิเปิดการมองเห็น ให้ไปเบิ่งคลิปให้จบกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ข้อยก็เฮ็ดอยู่เด้ล่ะ2 เดือนแล้วนี่ยังบ่ผ่านอยู่มันเป็นน้ำหยังเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านเสื้อข่อยนี่บางคนก็จนใจออกพุ่นตัว
เออแม่นอยู่ดอกแต่ว่าข่อยก็ให้กำลังใจสุคนนี่ล่ะนี่คือจังสาวอันนี้เห็นบ่นี่เราไปหน้าเราก็เฮ็ดคลิปให้คลิปหน้าเราตะเวนตกดินงามงามนี่คนรู้จักกันซ้ำแหมเขาเจ้าไปฉีดบนมาฟาดกูจักไผบุปีทรง0856471234น่ะบัดนี้เราไปหน้าเราก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์บาดนี้นี่เห็นบ่นี่บักงามหนึ่งข่อยก็เข้าไปกดถูกใจกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ได้ล่ะ
ใส่เบิ่งดู
นี่เบิ่งนี่
เออผู้ใครได้ล่ะเนาะเขาต้องคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เด้มันจังสิผ่านได้เจ้าคอมเมนต์ว่าจังไดล่ะ
กินข้าวหรือยังครับ
โอ้ว้า โอ้ยมันบ่ตรงกันเด้กับคลิปวิดีโอเขาหั่นเขาถ่ายรูปให้รูปหน้าบักสวยบักงามหนึ่งไปถามจังไดจังสั่นกินข้าวหรือยังครับวะนี่แม่โอ้ย
เอาก็เป็นห่วงเนาะย่านเขาหิวข้าวแหมข่อยก็เว้าดีปานนั้นเด้ล่ะ
ที่บ้าบ่เจ้าเบิ่งเขาแฮชแท็กดูหั่นเขาว่าจังได
ก็ทุ่งนาบ้านเรานี่เด้
และเจ้าคอมเมนต์ว่าจังได
กินข้าวหรือยังครับ
ว้า
พ่อใหญ่เหี่ยวพ่อใหญ่เหี่ยว
แม่นหยังอีอ้น
โอ้ยได้ตัวดีมากก็บ่บอกกันเนาะอักอยู่ผู้เดียวเว้ย
ห้วยก็จักแล้วก็บอกอยู่เด้ล่ะบ่มีผู้ใดซื้อนำแหม
บอกไผดูนี่ข่อยคือบ่บอกสั่นมื้อวานก็มาหาอยู่ก็บ่ว่าจังใดเว้ยถูกหลายปานใดล่ะ
โอ้ยอยู่ในใจนี่ละเท่าใดก็สร้างเป็นหยังเดี๋ยวนี้
พวนยาเจ้ายาข่อยได้ยินมาว่าเจ้าถูกหลายอยู่ได้เป็นหมื่นพุ่นบ่แม่นบ่
โอ้ยมันสิหมื่นอีหยังน้อยยนซื้อด้าม140นี่
พวนน่ะบ่แม่นถูกหน่อยๆตัวสั่นหมื่นละตัวหั่นเฮ้ย
โอ้ยมันบ่ฮอดดอกพอได้ใช้ได้สอยปานนี้ล่ะ
มาเลี้ยงข่อยเด้อเจ้าไผบอกเจ้าบ่บอกข่อย
เรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เงินอยู่แหมไปหาอีแดงแต่เช้าพุ่นก็บ่เห็นเว้ย
โอ้ยบ่เห็นเขาเขาก็สิมาจ่ายเจ้าคือเก่าหั่นละมาเลี้ยงข่อยเดี๋ยวนี้เลย
ปากขึ้นก็มีแต่ให้กูเลี้ยงเนาะปานกูมีเงินเอาโลด
ก็เลี้ยงตัวเจ้าถูกหลายเจ้าได้เงินหลายเนาะเลี้ยงข่อยเลยเลี้ยงข่อยเลย
โอ้ยยามถืกหั่นให้แต่กูเลี้ยงให้แต่กูเลี้ยงยามกูบ่ถืกกันนะมึงจกซอยกูเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เนาะเฮ้อ ยามบ่ถืกข่อยจกซอยเจ้าเท่าใดวะติ
ก็นั่นตัว
โอ้ย
กูย่างไปในบ้านมื้อเช้านี่ผู้นั้นก็ใช่เลี้ยง ผู้นี้ก็จะให้เลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงมาเบิดบ้านนี่ กูสิบ่เบิดพอดีบ่
เฮ้ย ส่ำนี่ก็ขี้ถี่
กูได้ค่าน้ำสาหร่ายแดงละบัดนี้ สบู่เยื่อไผ่ซิงหลิง ยาสีฟันแอลแซน 0856471234 กูแฮงคิดยากอยู่ ยามเขาเอามาส่ง กูจะเอาเงินไสไปจ่ายเขา ยามกูบ่ถืกหั่น ผู้ใดซอยกูแน่เดี๋ยวนี้
ก็เงินถืกเลขเจ้านั่นเด้
มันบ่ทันได้ ก็ยังว่า ผู้นั้นก็ให้เลี้ยง ผู้นี้ก็ให้เลี้ยง มันสิตายซะบ่ กูบ่ทันได้เงินอยู่ เฮ้ย
อ้น ไอ้อ้น มานี่ดู ให้กูถามมึงดู
ถามหยังล่ะแม่คอง
โอ้ย เรื่องโทรศัพท์ เรื่องเฟซบุ๊กนี่ล่ะ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอ้า เฟซบุ๊กมันเป็นอีหยัง
พ่อใหญ่เหี่ยวแหม จักแม่นเพิ่นเว้ากับผู้ใด หลายมื้อแล้วเด้อ้น ยามกลางคืนก็บ่เข้าไปนอน นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่มอเตอร์ไซค์ซุมื้อซุมื้อเด้เดี๋ยวนี้ เดิกมาละแป๊ดออกไปข้างนอก ปานวัยรุ่นเอาโลดเดี๋ยวนี้
ห่วย บ่แม่นเพิ่นมีผู้สาวบ่แม่ คือสิโพดแท้
กะจั่งว่านี่ล่ะ เฒ่าแล้วกะจั่งเป็นจั่งซั้น คิดไปคิดมากูมาใจฮ้ายแท้ล่ะเหรอ สิเอาจั่งใดดีน้อเหรอ บางมื้อแล่นไปซื้อวีวันเฮิบอยู่ศูนย์บ่าวบุญมาพุ้น 0856471234 เขามาส่งก็บ่ให้เขามาเด้เดี๋ยวนี้ มันเป็นนำโทรศัพท์นี่บ่เหรอ กูสิวีถิ่มอยู่
โอ้ย แม่อย่าไปหาเฮ็ดจั่งซั้นเด้อ สิถิ่มจั่งใด ไปซื้อใหม่มาละแพงแท้เด้หั่น มันแก้ปัญหาบ่ตรงจุดแม่
เอ้า แก้ปัญหาบ่ตรงจุดดอกว่าติ มึงสิให้กูเฮ็ดจั่งใดซั่น กูสูนเนาะ
โอ้ย เด็กน้อยบอกผู้ใหญ่ก็จักสิบอกจั่งใดเนาะ เอาเป็นว่าแก้ปัญหาให้ตรงจุดเท่านั้นละไป
อิหยังวะ แก้ปัญหาให้ตรงจุดจั่งใดวะ เอา เท่านี้ละ เมือก่อน
พ่อใหญ่เหี่ยวก็ซ่างเป็นไปทั่วทีปเนาะ เฒ่าบ่แฮงแล้วก็จั่งแม่นบ่อยากอายคนเว้ย
อ้น ไอ้อ้น อ้น กินข้าวงายกับหยัง
โอ้ย บ่ทันละกินอยู่แม่ แต่เช้าหลายก็บ่อยากเว้ย แม่ไปหยังนี่
โอ้ย ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ละ ว่าสิเอาหมูไปผัดให้พ่อใหญ่เหี่ยวบ่เหรอ คันซั้นก็ตำบักแตงเนาะ ต้มไข่พร้อม
โอ้ย จั่งแม่นเพิ่นทรงอารมณ์ดีเนาะ มื้อวานคือหายฟืดหายฟื้ออยู่
คันบ่ได้มึงกูบ่สบายใจจั่งซี้เด้อ้น แก้ปัญหาตรงจุดละบาดนี่ ไคแน่ตั๊วล่ะ นั่งเล่นเฟซบุ๊กอยู่เทิงมอเตอร์ไซค์ยิ้มปุ้ยๆ อยู่ มึงตายบ่บาดนี่ ตรงจุดแล้วเป็นใด
เออ เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
หวย มึงบอกว่าให้แก้ปัญหาให้ตรงจุดเนาะ กูก็ขายมอเตอร์ไซค์นั่นแหละถิ่ม
เนาะ ฮือ ขายมอเตอร์ไซค์ถิ่ม
เรียบร้อยนั่นแหล้ว ขายถืกๆ ซ้ำนะ
เว้ย
มึงอย่างง้อยดีหลายบาดนี่
ป๊าด จุดคักจุดแน่
โอ้ย เป็นจั่งใดบาดนี่ เห็นแต่นั่งตบยุงแปะๆ อยู่หลังบ้านพุ้นตั๊ว
นั่งตบยุงแปะๆ
เออ บาดนี้ละมึงสิเป็นไข้เลือดออก มึงจำไว้
สายน้ำโขงแม่ไหลล่อง สายัณห์ตะวันสาดส่อง มองสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา
ป๊าด คือม่วนแท้อ้าย
นปค ล่องเรือเรียบฝั่งคงคา
อุ้ย คักแต่ว่า
น้ำตามท่า โอละนาแสนเปลี่ยวใจเหลือ
เอ้า โตดูบัดนี้
สาวคนงามอยู่ตามท่า น้องนางมารดต้นยา
ม่วนคือกันเว้ย
ทำสวนผักปลูกพริกบักเขีย
ว้า
หยังล่ะอ้าย
บักเขียมันคือหน่วยใหญ่แท้
เอ้า บักเขียปลูกเองเนาะ
หน่วยน้อยๆ ได้ไหม เอา ลองต่อเบิ่งดู
เมื่อเจอสามวัย หัวใจแทบหลุดจากเรี
อย่า
ยังอีกอยู่นี่
เรือมึงก็จั่งแม่นลำใหญ่เว้ย เรือ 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 บ่แม่นเลีย บักนี่แหม
โอ้ ซั่นบ่ เอาลำน้อยๆ เนาะอ้ายเนาะ บัดนี้เนาะ
เออ
หัวใจแทบหล่นจากเรือ
เออ
หากสาวเจ้านั้นจุนเจีย
ว้า
ทับเมียหากได้บ่นาน
เป็นไงอ้าย
โอ้ยเนาะ โตก็ได้ มันก็มีแต่แนวใหญ่ๆ เว้ย มึงกินข้าวเช้ามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กินแล้วอ้าย ก้อยเนื้อ ซุปบักเขีย กับตำบักถั่ว
ว้า แม่ง เต็มหน้ากูเลยบัดทีนี้ ฮู้จักซื้อมากินได้แหม M2 นั่น
ไปซื้อไสล่ะอ้าย
กะนำบุญมาพันดวงนั่นเด้ เบอร์โทรศัพท์กะ 0894223471 ใส่ภาษาไทย ใส่ให้มันถืกแหม ร้องให้มันเป็น บักเขือ เรือ มึงลองมาเบิ่งดู
บักเขีย เลีย
สอเสือ
สอเสีย
เอา เสียกะเสียซั่น
เออ เสือกะเสือวะ
เอา เล่นกีตาร์ เฮาสิร้องให้ฟังนี่
ห่วย เว้าอยู่นี่ข่อยบ่ได้ร้องนำซั่นบ่
โอ้ย นี่ๆๆ เสียเพลงเขาเบิดเว้ย เอา เล่นกีตาร์มึง กูสิร้องให้ฟัง
ดอกประดู่บานแล้วตามแนวฝั่งโขง
ป๊าด คือม่วนแท้วะ
ขอเพียงอิ่มน้องอนง
ว้าดน่ะ
ลูกแม่โขงอย่าคิดชัง
ห่าเอ้ย
นปภ ตชด ที่เขาไกลห่าง นปค มาขอเคียงข้าง รับรักสักครั้งคนดี